กดไม่ได้
กดควักอาวุธก่อนสิ
กูควักแล้ว
กดจี
ไม่ได้
แม่งอะไรวะ มานี่ดิ
อ๋อต้องวางต้องวางลืม
แม่งเอ้ย
อุ้ยเงินเป็นหมื่น เอดีห้าอัน เฮ้ยไม่ใช่ของกู โทษ
เฮ้ยอันขวาของเรานะอันซ้ายของเขารู้ไหมเนี่ย
รู้แล้วรู้แล้ว
ไม่ใช่ไปดึงให้เขานะ
พี่ไป
เฮ้ยขึ้นมา
เฮ้ยรีบไหน
เอาขึ้นดิ
ว่าจำไม่ได้เนี่ยเรียกใครพี่ต๊อดเฮ้ยมึงเอาไปคืน
เฮ้ยกูไม่เอานะ
ไอ้เหี้ยกูไม่เกี่ยวนะมึงไปไกลกูดิเหี้ยหลุย
<laughs> กูไม่เกี่ยวนะกูบอกก่อนไม่เอานะกูไม่เอานะ
ไอ้เหี้ย
ไม่หายกับมึงหรอกไอ้เหี้ย
มึงไม่เอาของใคร
กูไม่เกี่ยว
อันนี้คืออะไรวะเลนซ้ายมือไอ้เขือสีแดงไง
บ้าน เอ้ยอ๋ออันนี้คือที่เขามี story กันถ้ามันเป็นระบบแบบว่า
สตอร์
ถ้าใครเข้าไปอยู่ในวงรถแล้วเราขึ้นรถรถเราจะพัง
อ๋อ
ใช่ครับ ใช่ครับอุ่นเธอ
มันจะปัญญาอ่อน
ปัญญาอะไรครับ
ซ่อมรถแบบ
ไม่มี
อ๋อที่นี่ไม่มีหรอต้องเป็นอู่นี่ว่ะ
ไม่มีครับ
ลองมึงลงไปดิมีใครกล้ามีกับกูปะ
โหลยสัตว์ใครกล้ามีกับพี่กูไปไอ้เหี้ย
น้องเขาไม่อยู่กันใจเย็น พอเขาอยู่หรอครับพี่ครับพี่ครับ
<laughs> ซ้อมพี่ซ้อม
เอาเลยปะระเบิดกุ้งไว้ไหม
กูบอกก่อน ไม่เอา แล้วแต่เอาไหม มา ไม่เกี่ยวอย่ายุ่ง
ลงไปเด
ตรงนี้ตรงนี้ เอ้ยปนไงปนไง
ดึงมาเลย
กดไงล่ะ
กดจี อุ้ยตำรวจตำรวจตำรวจ
คุยแล้วบอกว่าเป็นน้องสาวอ่ะ กดไม่ได้
กดควักอาวุธก่อนสิ
กูควักแล้ว
กดจี
ไม่ได้
แม่งอะไรวะ มานี่ดิ
อ๋อต้องวางต้องวางลืม
แม่ง
อุ้ยเงินเป็นหมื่น เอดีห้าอัน เอ้ยไม่ใช่ของกู โทษ
เฮ้ยอันขวาของเรานะอันซ้ายของเขารู้ไหมเนี่ย
รู้แล้วรู้แล้ว
ไม่ใช่ไปดึงให้เขานะ
พี่ขอหมดตัวเลยเด้อ ไม่
เฮ้ยขึ้นมา
เฮ้ยรีบไหน เอา
เอาขึ้นดิ
ว่าจำไม่ได้เนี่ย เปลี่ยนเสื้อผ้า
อาโซเดโซเดเวอาเซไปเอาอีกศพไหมที่เหลือ เราต้องเก็บงานให้เรียบนะพี่ถ้าเราจะเก็บงานอะ
เดี๋ยวกูปล้นคาลานชุดเลยแหละ
เอาแก๊งไหมหรือไม่เอาแก๊ง
เอาหมดแกงไหนก็เอา
ลวดลวดลวด
อุ้ย
มันไม่มีที่ซ่อมนะพี่ตอด
ครับครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ขอค่าซ่อมได้ไหมครับขอค่าซ่อมได้ไหมครับพี่กระเป๋าเลข 1,500ครับ1,500
ใจมากน้อง
ไปซ่อมก่อนไหม
มันซ่อมทำไมล่ะมันเปลี่ยนชุดก่อนวะ
มา
ว้า48ซะด้วย
ขอยืม18เฮ้ยขึ้น
ฮัลโหล
อยู่ไหนพี่ผมได้รถประมูลมาอยู่ไหนพี่ผมได้รถประมูล
ว่าไง เดี๋ยวมึงไปหาแอบเลยน้องเดี๋ยวพี่จะไป
ไม่ได้รถประมูล
มึงปล้นไอ้นี่ก่อน
อยู่ไหนเดี๋ยวผมไปหา
มึงหาที่แอบเลยเดี๋ยวพี่ไปน้อง
โอเค
พอแล้วปล้นนี่แหละ พี่ขอเด้อ แต่น้องหาพี่ไม่เจอหรอกรอบหน้า มีอะไรวะอุ้ยแรปเตอร์หนึ่งอัน เงินพี่ขอเด้อ2,000เด้อ โทรศัพท์พี่ขอเด้อไม่ให้เองติดต่อใครหรอก ไป หมอเก็บศพด้วย
<laughs>
<laughs> เฮ้ย
อ๋อจบแล้ว
ไปดิไปเปลี่ยนเสื้อเถอะแม่งแบบ
อาเซโดโซด้วย
เสื้อแบบอันนี้จัดเลย
ขอทีเด็ดวันนี้หน่อยครับ
แบบสอนถึงความเลือนอ่ะ
เหลือนอะไรก็เราก็เล่นตามกฎทุกอย่าง
อุ้ย อา34อาเซโดด้วย
ว้า
อยู่ไหนพี่เดี๋ยวผมเอารถประมูลมาเสิร์ฟ
รถประมูลแก๊งอะไร
เอ้ยอยู่ไหนเดี๋ยวผมเอาไปให้ดู
ร้านแต่งตัวขวามือ ข้างล่างเนี่ย
ร้านหรูร้านหรูผมว่าร้านหรู
ร้านหรูร้านหรูร้านหรูน้อง สองตัวภัยพิบัติ ไอ้เขือกว่าก่อออกไงวะ เขือ
หาดู ตรงนั้นตรงนั้นอะไรวะ
คนดูเอาออกไงอะ เชนเหรอ
ตรงนั้นอะ ตรงเวส
เว้นไหนวะ กางเกงอาร์มเหรอ
กางเกงแพน
แผ่น
แต่งตัวเหมือนไอเนมเลยเนี่ย
เนมไหนวะ
ไอ้นั่นอ่ะไอเนมที่มันอยู่
อ๋อเพื่อนมึงอะนะ
ไม่ใช่เพื่อนผม
พี่ต๊อดเร็วพี่ต๊อด
ที่มันเคยอยู่กับเราอ่ะตอนสมัย
ต๊อด
MD สมัยก่อนอ่ะ
มึงเรียกใครพี่ต๊อดเฮ้ยมึงเอาไปคืน
เฮ้ยกูไม่เอานะ
ไอ้เหี้ยกูไม่เกี่ยวนะมึงไปไกลกูดิเหี้ยหลุย
กูไม่เกี่ยวนะกูบอกก่อนกูไม่เอานะกูไม่เอานะ
ไอ้เหี้ย
ไม่หายกับมึงหรอกไอ้เหี้ย
มึงไม่เอาของใคร
เอาเถอะ กูไม่เกี่ยวแล้วกูไม่รู้จักไอ้เด็กกูไม่รู้จักมึงนะ
ต๊อดกูไปด้วย ต๊อดแทนกูไปด้วยพี่ต๊อด เอาไปดิ แทนกูไปพี่ ไปเปลี่ยนชุดก่อนเปลี่ยนชุดก่อน
เอาไปคืนเลย
เหี้ยหาเรื่องอีกแล้วมึง
มึงไปเอาใครมามึงไปเอาของเขามาทำไม ไอ้เหี้ย
กูไม่เกี่ยวกับมึงเหี้ยหลุยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแล้วมึงเอาของมาแล้วมึงไม่
เออ
ไอ้เหี้ยแล้วมึงเอาแก๊งอื่นก็ได้ไม่ใช่แก๊งนี้
ไอ้เหี้ยไม่ได้ดูสภาพเลย
เหี้ยแม่
ไปเหอะไอ้เหี้ย
มีการบอกว่าหลวงพี่ตอนเดี๋ยวรถประมูลมาเสิร์ฟไอ้เหี้ย หารถสี่มาให้กูด้วยนะหารถสี่หามาไม่พอหาส้นตีนมาให้กูด้วย
รถสี่วอต้องตีนะดิไอ้เหี้ย
พี่ต๊อดมันรู้เรื่องไหมวะบอกให้ชุบเนี่ยจะเปลี่ยนชุด
เปลี่ยนชุดเปลี่ยนทรงผมด้วยไอ้เหี้ยบ่งบอกความเลื่อนเลยของมึงนี่ มึงเอาไปคืนพี่เขาด้วยนะ เล่น airdrop เถอะ เธอน่าจำน่าว่าเกินใคร
ก็เขาโจกแคบอยู่ไม่รู้ก็ขี่มาเลย
โอ้โห
ไปหาน้าดีกว่า คนดูน้าอยู่ไหม แต่งตัวดีๆก่อน แต่งดีๆไปหาน้า
ไอ้หลุยไปกับพี่ต๊อดเลยก็ได้เดี๋ยวพี่ไปหาเดิมพาระ
รองเท้าคืออันไหนวะ อาร์มเหรอรองเท้า
พี่ต๊อดต้องพาไปเปลี่ยนทรงผมก่อน
เออ
ก็เขาจบแคปอยู่ผมไม่รู้ผมก็ยืนกับเขาอยู่ใช่ไหมเอาลงมาผมก็ขึ้นเลยแหละ
ไปเปลี่ยนดีเขาไปเปลี่ยนทรงผมก่อนไป เอาโกชุดนี้ได้ปะ